น่าเสียดายชะมัดที่ฉันต้องมาติดแหง็กอยู่กับคนแบบนายเนี่ย อืม เห็นด้วย เฮ้ ตลอดระยะเวลาสองปีในอาร์กอสได้เห็นดาวรุ่งและดาวโรยมานับไม่ถ้วน การหลั่งไหลเข้ามาของผู้เล่นหน้าใหม่ที่เจิดจรัสอยู่ครู่หนึ่งแล้วค่อยๆหายไป อ้า อิชโอ เหลืออยู่เพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถอยู่รอดได้ซึ่งเป็นผลจากความแข็งแกร่งและความสามารถพิเศษของพวกเขา เป็นคำที่ใช้เรียกผู้เล่นเหล่านี้ว่า ผู้เล่นจัดอันดับระดับต้น พรสวรรค์ โชค เงิน เกียรติยศ และพละกำลัง หากว่าพวกเขาขาดไปแม้แต่อย่างเดียวแล้วก็ พวกเขาจะหาทางเอามันมาให้ได้ ผู้สร้างแห่งอาร์กอส ยองโอซบได้พูดถึงพวกเขา ผู้จัดอันดับระดับสูงสุดงั้นเหรอ เมื่อผู้จัดอันดับระดับต้นสูงสุดเพียงคนเดียวเคลื่อนไหว เหมือนกับมีทั้งกองทัพได้เคลื่อนไหว นั่นคือพลังมากมายที่พวกเขามี พวกเขาก็มีฐานที่ต่างจากคนอื่นๆ ผู้จัดอันดับระดับสูงสุดเพียงคนเดียวก็สามารถทำลายเมืองได้ทั้งเมือง ถ้าพวกเขาตัดสินใจแบบนั้น โอ้ เท่ชะมัด มันคือทางที่ดีที่สุดในการจัดการกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นตามมา เพราะมันมันอาจจะดีกว่าถ้าไม่ไปกวนใจพวกเขาเข้า ความเห็นของยองโอซบนั้นค่อนข้างรุนแรงเพราะงั้นการประเมินของเขาเรื่องผู้จัดอันดับจึงได้สร้างความสงสัยไว้มากมาย มีผู้เล่นตั้งมากมายแต่ฉันต้องมาติดแงกอยู่กับเจ้านี่ที่น่าเบื่ออย่างข้าวขาวนะ แม่มดแห่งคลื่นความร้อน โดโรธีผู้เล่นจัดอันดับ ลอร์ดโลหิตเหล็ก ลีออน ผู้เล่นจัดอันดับ ช่างเหอะน่านายคงคิดว่านายน่ะเจ๋ง แต่มันคงไม่ตลกเลยนะว่า นายอ่ะคิดขิดอย่างมหันต์เฮ้อ เธอคิดว่าเธอดีกว่าฉันหรือไง ไม่ว่าเธอจะมีอาวุธล้ำแค่ไหน เธอก็ไม่แข็งแกร่งไปกว่าฉันหรอกนะ ไม่เอานะนั่นมันโดโรธีเชียวนะ ลีออนเองก็อยู่กับเธอด้วย เฮ้ย บ้าชัดๆ ผู้จัดอันดับระดับสูงสุดสองคนนั่นเหรอ โซนถูกจัดแบบสุ่มนี่ งั้นทำไมเรื่องวุ่นๆนี้ถึงมาเกิดกับพวกเราได้นะ ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงลับลมคมใน อุ้ย จะสู้ได้ไงวะเนี่ย และพวกเขาไม่ใช่แค่ผู้เล่นจัดอันดับ ผู้จัดอันดับคนอื่นๆก็เริ่มปรากฏตัว แต่พวกเขากำลังซ่อนตัวอยู่ในฝูงชน มีผู้เล่นจัดอันดับอยู่ทั่วเลยงั้นเหรอ องค์กรกำลังจะทำอะไรกันแน่เนี่ย ฉันว่าฉันเห็นคนพวกนั้นที่รายการอากอสนะ เฮ้ พวกเขาคือผู้เล่นจัดอันดับระดับหนึ่งร้อยของเกม เพราะงั้นพวกเขาคงจะเก่งมากเลยใช่ไหมล่ะ อืม ทั้งใช่และไม่ละมั้ง ผมเคยมีปัญหากับพวกเขามาก่อน <laughs> อืม สุดท้ายก็เชื่อเออผมสังหารพวกเขาหมดอ่ะฆ่าหมดเลยนะครับ <laughs> อาวุธและเครื่องประดับของพวกเขาน่ะดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเลยนะ ถ้าผมยังอยู่ที่เลเวลเก่า ผมคงจะฆ่าเพื่อเอาของพวกเขามาแต่ ผมจะตายทันที ถ้าสู้กับพวกเขาในตอนนี้ เออ ถึงอย่างนั้นผมก็ไม่ได้อยากจะเผชิญหน้ากับพวกเขาตรงๆอยู่แล้ว เพราะผมมีทางที่ง่ายกว่านั้นไงล่ะ ขโมยไงล่ะ <laughs> ก่อนอื่นผมควรจะใช้ค้นหาไปที่โดเรที อย่ามาถามมาก ฉันแค่มาร่วมงานนี้เพราะอยากสนุกเท่านั้นล่ะ เพราะมีคนอยู่เยอะมันคงไม่ยาก ถ้าผมจะค้นหาเธอในตอนนี้ <laughs> อีกด้านหนึ่งมันคงจะยากที่จะเข้าใกล้ลีออนเพราะเขามีชื่อเสียงในด้านแย่ๆ อืม อืม ผมตัดสินใจละ เสร็จโจร <laughs> ผู้ใช้ลีออนเป้าหมายได้ถูกระบุตำแหน่งแล้ว กำลังค้นหาไอเทมถูกผนึก เดี๋ยวอะไรอะ เอ๊ะ ไอเทมถูกผนึก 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 ทุกอย่างปิดผนึกไว้งั้นเหรอ ผมก็ใช้วิจัยไอเทมไม่ได้งั้นสิ ไอเทมที่ถูกผนึกกำลังถูกวิจัยแล้ว โอ้ได้ผลแฮะกำลังวินิจฉัยดำเนินการ สองเปอร์เซ็นต์ <laughs> ช้าชะมัด เดี๋ยวก่อนนะ แล้วโดเรทีล่ะ ผู้ใช้โดเรทีเป้าหมายได้ถูกระบุตำแหน่งแล้ว ไอเทมที่ถูกปิดผนึก โอ้ ไอเทมของเธอก็ถูกปิดผนึกไว้เหมือนกัน มันต้องเป็นเพราะค่าสถานะจำนวนมาก เลเวล ความแตกต่างของที่สวมใส่ระหว่างผมและเจ้าพวกนั้นแน่ๆเลย เอาล่ะ เดาว่าพวกเขาคือผู้เล่นจัดอันดับระดับสูงแล้วนะ ผมคิดว่าผมน่าจะหยิบของเลเวลสูงๆมาได้แท้ๆ คุณได้ยุติสกิลค้นหาแล้ว เฮ้ อืม เอาล่ะ งดให้ลายเซ็นแล้ว อืม หายลายเซ็นเหรอ เอาล่ะทุกท่านเงียบ เสียงลงหน่อยขอรับ กระผมจะเริ่มอธิบายแล้ว การต่อสู้ระหว่างผู้เล่นคือสิ่งต้องห้าม และแม้ว่าคุณจะเผลอโจมตีผู้เล่นคนอื่นๆ เขาด้วย skill เอ โอ อี ก็จะไม่สร้างความเสียหายฮะอย่างที่พวกท่านได้สังเกตแล้วว่าผู้เล่นที่เข้ามาในฐานะทีมก็สามารถเข้าร่วมกับคนอื่นๆได้ ปิ้ง อ่า ถึงยังไงการจัดการอันดับของผู้เล่นจะถูกแยกกัน โปรดจงจำเอาไว้ด้วยนะขอรับ หืม เอ๊ะ ตามหาตัวตลกพิเศษระดับงาน เปียโรได้ปรากฏตัวที่เมืองแฟนตาซีแห่งอากอส คุณต้องแยกแยะตัวตลกพิเศษจากตัวตลกตัวอื่นๆให้ได้ และเก็บสะสมไอเทม drop เครื่องประดับของเปโร สถานที่ของตัวตลกพิเศษจะเปลี่ยนไปทุกๆสิบนาที และคุณจะต้องหาตัวตลกพิเศษอีกครั้งท่ามกลางตัวตลกตัวอื่นๆ หากว่าคุณหาไม่ได้ภายในสิบนาทีนั้น เงื่อนไข เครื่องประดับของเปียโรศูนย์ทับไม่ทราบ ไอเทมของตกแต่งของเปียโรจะ drop ก็ต่อเมื่อคุณเอาชนะตัวตลกพิเศษได้เท่านั้นขอรับ ถึงยังไงก็โปรดจำเอาไว้ว่า ที่อยู่ของมันจะเปลี่ยนไปในทุกสิบนาทีด้วยนะครับ อีกอย่างตำแหน่งของตัวตลกตัวอื่นก็จะสุ่มเปลี่ยนไปด้วยนะครับ เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดเดนฮะ ตัวตลกแบบไหนกันล่ะเนี่ย น่าสยองเสียมัดเลย งั้นตอนนี้เริ่มอธิบายกันต่อเลยนะครับ คุณต้องสะสมเครื่องประดับของเปียโรให้ได้มากกว่าเท่าที่สุดเท่าที่จะทำได้ภายในระยะจำกัดที่สามชั่วโมงนะครับ อืม เราก็แค่ใช้ เอ โอ อี skill ก็ได้นี่ ย่าอาจารย์ย่าฮ่าฮ่าฮ่าแค่ใช้ เอ โอ อี skill ของพวกนายก็ไม่ต้องหาตัวตลกพิเศษแล้วนี่นะ เป้าหมายไม่ใช่ตัวตลกพิเศษ เอช พี ของคุณจะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ หากโจมตีที่ไม่ถูกต้อง เอช พี ศูนย์ เสียใจด้วยคุณทำไม่สำเร็จ อึ๊ะอ้าอ้อตาย เลเวลหนึ่ง ตัวตลกไม่ระบุตัวตน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอช พี เลเวลหนึ่ง ตัวตลกไม่ระบุตัวตน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอช พี เลเวลหนึ่ง ตัวตลกไม่ระบุตัวตน เอช พี เก้าสิบห้า ไม่ใช่แค่ตัวตลกตัวเดียวที่ตายไปงั้นเหรอ ขอดูเป็นผู้เล่นเลเวลสูงเลยนะ แต่แทบจะทำอะไรตัวตลกไม่ได้เลยนี่ คำอธิบายที่จริงจังนี้ยังไม่ทันจบ แต่เขากลับโจมตีแล้วสินะขอรับ อย่างที่ทุกท่านเห็นในทุกๆการโจมตีตัวตลกที่ติดตัวจะลดค่า เอช พี ของพวกท่าน สิบเปอร์เซ็นต์ โปรดอย่าลืมว่าหากใช้สกิลอย่างไม่คิดหน้าคิดหลังจะสร้างโทษให้กับพวกท่านนะขอรับ เอช พี จะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆการโจมตีที่พลาด ไม่ว่าจะใช้สกิลไหนความเสียหายก็คือหนึ่ง งั้นระยะห่างระหว่างทั่วไปกับจัดอันดับก็จะลดลงด้วยงั้นสินะ อ๋อ งั้นตอนนี้สะสมเครื่องประดับของตัวตลกให้ได้มากที่สุด ภายในระยะเวลาที่จำกัดและทุ่มให้สุดตัวเพื่อที่จะได้เป็นอันดับสูงสุดในกิจกรรมนี้ ยิ่งอันดับสูงในกิจกรรมนี้คุณก็จะได้รางวัลที่ดีขึ้นตาม ย่อ เราเองก็ไปกันเถอะ เอาซี่เอาซี่ พี่คะรีบมาเร็วเข้า พวกเธอไปก่อนเลย เดี๋ยวฉันตามไปนะ นอกจากตัวตลกพิเศษตัวตลกอื่นๆก็คือ เอ็น พี ซี งั้นสินะ ผมไม่รู้ว่ามันจะได้ผลไหมแต่ผมจะลองตรวจสอบดู <laughs> ขโมยสิ มันจะตัวตลกเลเวลหนึ่งตัวตลกที่ไม่ระบุตัวตน เอช พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวตลกที่ไม่รู้ไม่ระบุตัวตนเป้าหมายได้ระบุตำแหน่งแล้วกำลังค้นหาอะระยะห่างกับผู้เล่นเลเวลสูงและเลเวลทั่วไปนั้นห่างกันไม่มากแล้ว แม้แต่ผู้เล่นเลเวลต่ำเองก็สนุกไปกับกิจกรรมนี้ที่มีสถานการณ์ถูกสร้างขึ้นมากมาย โอ้ ตัวตลกนั่นสีแปลกๆแฮะ สิบนาทีผ่านไปตำแหน่งของตัวตลกพิเศษกำลังจะเปลี่ยนแปลงไป โอ้แม่งเอ้ย ฉันเพิ่งจะเจอตัวเดียวเอง ผู้เล่นส่วนใหญ่สูญเสียเป้าหมายไป นี่หยุดนะ ฉันเป็นคนเจอมันนะ <laughs> ฮ่าฮ่าคนที่โจมตีคนสุดท้ายได้เครื่องประดับไป <laughs> ผู้เล่นที่ขโมยข้า จับตาดูพวกตลกบนฟ้าไว้ให้ทีนะ ผู้เล่นที่ร่วมมือกันอ่ะ งั้นฉันจะไปจัดการมันให้เอง เด็กๆนะ รออยู่ที่นี่ซะ อะไรนะ ดูนั่น ทางถูกปิดแล้ว ตาเฒ่า นี่มันผิดกฎนะ แน่นอนว่าการแพร่กระจายความสับสน และข้อมูลที่ผิดๆ ถูกอนุญาตภายในกิจกรรมนี้ด้วย หากนายจะเล่นแบบนี้ งั้นเราก็จะเล่นแบบนั้นด้วย เป็นไปไม่ได้นะ วิธีนั่นสามารถทำในกิจกรรมนี้ได้ขอรับ เป้าหมายเดิมของงานครบรอบสองปีของอากัสคือเพื่อให้ทุกๆคนได้สนุกสนานนั้นสำเร็จมาถึงครึ่งแล้ว แล้วอีกครึ่งหนึ่งทำไมถึงยังไม่สำเร็จล่ะ เพราะนักจัดอันดับสกิลที่มีสกิลและไอเทมเลเวลสูงๆ พวกเขาต่างมารวมตัวกันอยู่ในที่ที่เดียว เพราะการปรากฏตัวของพวกเขาคือความเลวร้าย ย่า เอฟ สี่สิบสาม ย่า นี่คือพื้นที่ที่นักจัดอันดับมารวมตัวกัน แม้ว่าผู้เล่นทั่วไปคนอื่นๆ จะถูกสุ่มเลือกมาก็ตาม จับพวกมันให้หมด เจ้านี่ต้องตายซะ ของฉันตายแน่ๆ อิชอะไรมันบินมาจากไหนวะ ยิงสิบเจ็ดครั้งต่อเนื่อง ย่า ง่ายชะมัด นักธนู โนอาผู้เล่นจัดอันดับ เสียไรเนี่ย เปิดสิวะ ไม่นะ การโจมตีครั้งสุดท้ายของฉัน หืม มันเป็นตัวตลกพิเศษ ไม่ผิดที่มันจะวางกำแพงแบบนั้น ไร้สาระชะมัด ฉันบอกว่าฉันจะไม่ล็อกผู้เล่น แต่ไม่เคยบอกว่าจะไม่ล็อกตัวตลกไว้ซะหน่อยนี่ แม่มด มิโนวา ผู้เล่นจัดอันดับ ฮะ แม่มดโคลนมิโนวา อืม หยุดเรียกชื่อเล่นที่จำเจนั้นทีได้ไหม โอ้ โนอาเองก็อยู่นี่ด้วยงั้นเหรอเนี่ย นี่ไงน้องสาวเธอก็อยู่นี่ด้วยเหรอ น่าจะนะ แต่ดูตรงนั้นสิ อะไรเกิดขึ้นกันนะ อืมอืมอิชอิชอ้อมันก็แค่ตัวตลกกระจอกกระจอกพอบนอยู่บนอากาศแล้วนะ อิชอ้อนายต้องสะสมเครื่องประดับได้เยอะเลย เพราะการโจมตีระยะไกลและสกิลของนายนะเหมาะกับกิจกรรมนี้สุดๆ ถูกต้องไหมล่ะ ทำไมถึงมีผู้เล่นจัดอันดับในพื้นที่นี้เยอะจังนะ มีอีกสองตัวปัญหาล่ะ เออ อืม ใช่สิ เพราะพอสองคนนั่นเคลื่อนไหวทีไรก็เป็นเรื่องทุกที เพราะงั้นนักจัดอันดับคนอื่นๆก็เลยพยายามรวบรวมเครื่องประดับให้ได้ก่อนที่พวกเขาจะเคลื่อนไหว พยายามเข้าละ บาย เอ๋ ฉันต้องเคลื่อนไหวให้มีประสิทธิภาพขึ้นอีก อืม บางอย่างแปลกๆแฮะ อืม ไม่ใช่ว่าเจ้าพวกนี้แค่ใส่เครื่องประดับเข้าไปงั้นเหรอ <laughs> มันจะขโมย